ครับวันนี้มาเยี่ยมบ้านอาจารย์ยุทธถึงที่ครับ อิ่มนอนหลับสบายเหมือนเดิมอาจารย์แข็งแรงสุขภาพหล่อได้วิชาอีกครับวันนี้ได้วิชาอีกครับ
ก็ได้ก็ก็ดีใจ นะ ดีใจที่ มันมันไม่ไม่จะพูดแล้วเพราะว่าเราเคยทำงานด้วยกันมาอะไรกันมา แล้วก็มาเยี่ยมเนี่ย อุตส่าห์เดินทางมาอุตส่าห์อดตาหลับขับตานอนแถมยังซื้อกับข้าวมาเลี้ยงเจ้าของบ้านอีก แทนที่เจ้าของบ้านจะเลี้ยง นะ มันแลกเปลี่ยนความคิดกันเรามีความคิดกันยังไงก็ดีๆน้องหนุ่งลูกหลานไปทำงานมีความก้าวหน้า ไอ้คนเก่ามันก็ร่วงโรยไปตามกาลเวลามันแต่ผลงานในความเคารพนับถือกันมันก็ยังอยู่นะก็ขอให้กำลังใจเอง เอกทำงานไปเรื่อยๆ
ครับ
แล้วก็พยายามสร้างทายาทให้ได้ ความสุขเนี่ยความสุขเนี่ยอยู่ที่การให้แต่จะสุขที่สุดคือครอบครัวเรา ความสำเร็จของลูกเต้า ลูกมีความสุขกุศลวันนึงเองแก่ลูก ว่าเห็นลูกยิ้มเห็นลูกเอากับข้าวมาให้ เห็นลูก มาพาหลานมาแล้วก็มาดูตาเป็นยังไงปู่เป็นยังไง ลูกยิ้มนะนะเป็นความสุขที่สุดของเอก
ครับ
ไม่มีอะไร
ครับ
เจ ราจาริยาโหนติ คุณุตตรา นุสาสกา ข้าขอประนดน้อมสักการ บูรพคณาจารย์ ผู้ก่อประโยชน์ศึกษา ทั้งท่านผู้ประสาทวิชา อบรมจริยา แก่ข้าในการปัจจุบัน ข้าขอเคารพอภิวัน ระลึกคุณอานันต์ ด้วยใจนิยมบูชา ขอเดชกัตตเวทิตา อีกวิริยภา ปัญญาให้เกิดแตกฉาน ศึกษาสำเร็จทุกประการ อายุยืนนาน อยู่ในศีลธรรมอันดี ให้ได้เป็นเกียรติเป็นสี ประโยชน์ทวี แก่ชาติและประเทศไทยเถิด ปัญญาวุฒิ ง กะเร เตเต ทิโนวะเทนะมามิหัง